สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานลอยข้ามถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก ก็บริเวณสุขสวัสดิ์ซอย 3 รถด้านล่างนะครับ ก็วิ่งมาจากแยกดาวคะนอง ส่วนด้านหลังของผม ก็จะเป็นแยกบางปะแก้ว คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูความคืบหน้าสถานีบางปะแก้ว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ล่าสุด ตอนนี้ก็วางทางวิ่งรถไฟฟ้านะครับ เข้าเชื่อมสถานีบางปะแก้วแล้ว ก็เริ่มวางตั้งแต่ช่วงแถว วัดบางปะกอกนะครับ ข้ามแยกบางปะแก้วมา แล้วก็เข้ามาถึงสถานีบางปะแก้ว ส่วนสถานีบางปะแก้วก็อยู่ระหว่างติดตั้งคานขวางรองรับโครงสร้างสถานี ด้านล่างของผมก็เป็น ฝั่งขาเข้ารถมาจากแยกบางปะแก้วมุ่งหน้า แยกดาวคะนอง การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย แจ้งว่าบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัด เป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่ง และสถานียกระดับ รวมถึงอาคารจอดรถไฟฟ้า และอาคารจอดแล้วจร ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกซึ่งอยู่ในสัญญาที่ 5 ก็คือตั้งแต่ดาวคะนองไปจนถึงครุใน ทางผู้รับจ้างนะครับ แจ้งปิดเบี่ยงการจราจรชั่วคราว ในฝั่งขาเข้า 1 ช่องจราจร ชิดแนวบาริเออร์บนถนนสุขสวัสดิ์ ตั้งแต่บริษัทพระราม 3 กรุ๊ปฮอนด้าออโต้บิลจำกัด สาขาดาวคะนอง จนถึงซอยสุขสวัสดิ์ซอย 4 มีระยะทางประมาณ 750 เมตร เพื่องานยกติดตั้งโครงสร้างทางวิ่งหลัก ระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม จนไปถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ก็จะปิดนะครับ เฉพาะเวลากลางคืนนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 4 ทุ่มนะครับ ไปถึงตี 4 แต่ว่าเวลาทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีให้วิ่ง 2 ช่องทางนะสำหรับในด้านฝั่งขาเข้า ผมมายืนอยู่บริเวณแถวซอยสุขสวัสดิ์ซอย 5 นะครับ ก็จะอยู่หน้าบริษัทคอมพิวเตอร์เลเบิลเวิลด์ไวด์จำกัด ตรงนี้จะมีจุดขึ้นลงนะครับ จุดที่ 1 นะ ซึ่งอยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ซอย 5 นะครับ ตอนนี้การพื้นที่เตรียมงานก่อสร้างอยู่ สถานีบางปะแก้วก็มีจุดขึ้นลงทั้งหมด 4 จุดดังนี้ จุดที่ 1 อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ซอย 5 บริเวณลานจอดรถบริษัทคอมพิวเตอร์เลเบิลเวิลด์ไวด์จำกัด จุดที่ 2 อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ซอย 7 บริเวณอาคารพาณิชย์ จุดที่ 3 อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ 14 ใกล้ธนาคารกรุงเทพ จุดที่ 4 อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ 12 ใกล้กับโรงเรียนสิริอักษรโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็เป็นส่วนต่อขยายมาจากสถานีเตาปูน และไปสิ้นสุดที่บริเวณตลาดครุในพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับภาพรวมความคืบหน้างานก่อสร้างณเดือนกรกฎาคม 2568 งานโยธาก็ทำไปได้ 59.49% สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนต่อขยายนะครับเตาปูนราชบูรณะนะ ตามแผนงานผู้ได้รับสัมปทานเดินรถนะครับก็จะเป็นผู้ดำเนินงานจัดหาขบวนรถและติดตั้งระบบรถไฟฟ้าโดยจะมีการเริ่มติดตั้งระบบรถไฟฟ้านะครับภายในเดือนกันยายน 2569 ก็คือปีหน้านะครับ แล้วงานติดตั้งระบบก็จะแล้วเสร็จในปี 2572 เพื่อให้ทันตามแผนเปิดให้บริการนะครับในเดือนกันยายน 2572 ก็เป็นข้อมูลนะครับจากเพจโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ด้านหน้าก็เป็นทางวิ่งรถไฟฟ้านะครับซึ่งต่อชิ้นส่วนทางยกระดับ มาจากแถวแถวบางปะกอกวิ่งข้ามแยกบางปะแก้วนะครับตอนนี้ก็มาเชื่อมต่อกับโครงสร้างของสถานีบางปะแก้วแล้ว ตรงนี้ก็เป็นช่องทางขึ้นลงที่2นะครับอยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดีเลยนะ จะอยู่บริเวณแถวซอยสุขสวัสดิ์ซอย9นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างกั้นพื้นที่แล้วก็เตรียมงานก่อสร้างทางขึ้นลง เมื่อก่อนก็จะเป็นตึกแถวนะครับก็รื้อตึกแถวออกไป ทุบไป 2-3 ห้องได้นะครับ ตัวสถานีนะครับก็จะอยู่ตรงเชิงสะพานข้ามแยกบางปะแก้วพอดีเลยนะ ตรงนี้ก็จะอยู่ในช่วงฝั่งขาเข้านะครับเบี่ยงไปทางฝั่งขาเข้าบริเวณแถว ข้างสะพานนะครับ งานก่อสร้างช่วงนี้จะไปอยู่ในส่วนของทางยกระดับนะครับจะไปเร่งในส่วนทางยกระดับแล้วก็มีการติดตั้งรางรถไฟแล้ว ในส่วนการปิดเบี่ยงจราจรนะครับเมื่องานก่อสร้างทางยกระดับแล้วเสร็จนะอีกไม่นานนะครับ ก็คงจะเปิดสัญจรได้ตามปกตินะ รถที่วิ่งสัญจรไปมานะครับตอนนี้ก็อดทนกันหน่อยนะครับ ก็ไม่ปิดจนถึงโครงการแล้วเสร็จหรอกนะครับก็คงทยอยเปิดเป็นช่วงๆไปก่อน ผมมายืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ บริเวณแยกบางปะแก้วด้านล่างก็จะเป็นฝั่งขาออกรถมุ่งหน้าไปแยกบางปะแก้วนะครับไปบางปะกอกไปราชบุรณะ ผมมาถ่ายคลิปนะครับเป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะการจราจรก็ยังคล่องตัวอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันเสาร์นะก็จะเบาบางหน่อยนะครับ นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกมากันที่สถานีบางปะแก้วนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งชิ้นส่วนทางวิ่งรถไฟฟ้านะครับมาจากแถวบางปะกอกก็เข้าเชื่อม กับสถานีบางปะแก้วแล้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ